แป๊บนึงครับ มันค้างครับผม โทรศัพท์ชอบค้าง แงว แงว ก็สวัสดีครับผมอยู่กับนัทพุทธเกมมิ่งครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Modern Warship ในตอนที่2นะครับผม หลังจากที่ตอนที่แล้วคือไม่ได้พูดแล้วก็ไม่ได้ลงคลิปมา1สัปดาห์ผม ตอนที่2นี้จะมาพาพับกบพบกับ ผมตั้งใจว่าจะเล่น2เครื่องนะครับผม ก็คือผมจะเล่น2เครื่องกับเครื่องผมและเครื่องของแม่แล้วรอเน็ตก่อน ทีนี้ผมลงแล้วนะ 02อันนี้ 02ก็คือผมแหละครับ แต่ว่ามันเป็นเครื่องของแม่ เล่นทั้ง2เครื่องเลยเรา นะครับมันจะได้ไหมเนี่ย โอ้ดูครับยามาโตะครับผม 1,800โอ้จะแพงไปไหนเนี่ย แพงซะเหลือเกิน อันนี้ยังไม่มาครับผมคราวนี้ ถึงโป๊ะครับผม มีแค่4ลำ อันนี้ลำล่าสุดที่ผมได้มาแล้วอิน7วัน ลำเดิมน่าสีฟ้าหรือเปล่า แต่เป็นเรือของพี่จีนนะผม มาหน้าของจีน เล่น2เครื่องเนี่ยจะดีเลยนะเนี่ย เล่นกับเพื่อนก็ได้ เล่นเพื่อนก็ดี เล่น2เครื่องอ่ะ โหจังห้าว ห้าวอ่ะ เหมือนคนนะห้าวอะครับ เอาเครื่องผมกับเครื่องของแม่มาเล่นด้วยกัน กลัวจะเด้งออกแหละเครื่องของแม่ รอก่อนครับผม สร้างเกม Bravo 6906ใช่ไหม 6906 เชื่อมต่อจ้า บลูทูธ อ้าว เน็ตไม่ดีแน่ๆเลย โง่ จะได้เล่นบอนอ เดี๋ยวเครื่องของแม่ออกแล้วเข้าใหม่ก่อน แต่คือยังเล่นแบบเกมยอดฮิตไม่ได้อย่างเช่น Roblox เนี่ย เพราะว่าผมเคยโหลดมาเล่นแล้วมันเด้งออกอะ มันแบบช้าๆแหลกๆอะไรไม่รู้อะ เครื่องของแม่ดูลื่นๆนะ แรม3อะ แล้วเครื่องผมมันแรม2นะ เล่นกับบอทก่อน แล้วก่อนนะครับ แหม รอบนี้ไม่ได้มีเสียงเพลง มันจะแหลกๆครับผม เฮ้ยถ้าผมได้ซื้อคอมใหม่ที่มันดีกว่านี้อาจจะแบบ เล่นได้ลื่นไม่แหลกมาก ออกไปก่อน
Helicopter taking off, assuming combat position.
เลือดเยอะก็จริงนะแต่อุปกรณ์ไม่พร้อมอ่ะ อุปกรณ์ไม่ค่อยแน่นหนาเลย และดูไม่ค่อยดีเลย เนี่ยผมได้ติดตามช่อง ออนบัส ออม แล้วก็ในแอปวอล8นะครับผมยังไม่ลงคลิปครับผม ในเทศกาลที่แล้วผมลืมลงครับผม ขี้เกียจอ่ะมันเป็น คนขี้เกียจ รถคันก่อนที่จะมีเทศกาลใหม่ในปัจจุบันก็คืออนุอะตอมหรืออะตอมสสารครับ ไออะไรวะไม่ใช่อะตอมสิ ออนุกหรือเปล่า ออนอุก ออนุกสสาร LM ครับผม และคันที่คันนี้ ก็คือชินซุปเปอร์สปอร์ตครับผม ที่เกือบถูกก่อนที่จะถูก จริงก่อนที่จะโดนแย่งจากเจ้าซุปเปอร์หนึ่ง ก็ไปเล่น เอ๊ะจะแรงหน่อยนะครับผม แต่ไม่หน่อยว่าแหละเพราะว่า ระบบผมร้อนไปเลยอ่ะ ผมตั้งใจว่าถ้าได้2เครื่อง เครื่องของแม่ จะเป็นแบบ เป็นหัวหน้าอะไรเงี้ย คอยป้องกัน ส่วนเรื่องผมจะเป็นแนวป้องกัน มาในนามของคนที่รักด้านหน้านะ ถ้ามีของแทงน่าจะดีนะ แต่ผมต้องเล่น ดีเหมือนกันนะ เอาเรือแบบประเทศต่างๆเลยอะ เรือประเทศไทยก็ได้หรือว่าเรือดำน้ำ หรือว่าเอาเรือรบแล้วแต่ ขอให้มี ถ้ามีเล่นให้ยับเลย วันนั้นผมได้ทดสอบเล่นบอมแมนโกดมันไม่ค่อยลื่นอะไม่รู้เป็นไร ในเครื่องหรือว่ามันปรับผิด แล้วมันปรับแสดงเป็น Easy Share ไม่ได้ด้วยอ่ะ เป็นแบบแต่อย่างง่าย ทำไม่ได้อ่ะ ก็งงๆเนาะ งงเหมือนกันไม่รู้เกิด CN อันนี้ของจีนครับ มันจะมีตัวย่ออยู่ CN อันนี้เป็นของ อันนี้เป็นของจีน ถ้าเป็น USA จะเป็นของอเมริกา IE จะเป็นของอิตาลีครับ
Artillery standing by.
น่าจะลำนี้แหละ ลำนี้แหละที่จะเป็นเครื่องของแม่ เลือดสูงด้วย 170,000ครับผม ผมก็ยังอัพไม่เต็มนะ 170,000อัพเสร็จแล้ว ความเร็วประมาณนี้ แหละ ไม่มีทศนิยม ยังอัพไม่เต็มเลย ชอบเครื่องเยอะนะจะได้บอก แบบนี้แหละ ได้สองเครื่อง และที่น่าจะอยู่ในทีมไปเลยอ่ะ สายป้องกันอ่ะ เพราะลำนี้ผมความเร็วน้อยไง แต่ว่า ป้องกันตัวเองมันสูง ไอของรัสเซียที่ผมยิงไปเมื่อกี้ มันมี missile กับเครื่องลูกยิงระเบิด เครื่องยิงระเบิดสามารถยิงตอร์ปิโดได้นะครับผม ไหนเล่นแบบ แรกมากอะ แต่จนอยากลบเกมนี้ออกไปเลยอ่ะ เกมที่ผมผ่อนใจอย่างเช่น Asphalt 8อะไรอย่างงี้ครับผม เช่นคอมบอลอันนี้ผมเล่นได้สบายๆแล้วแหละ เพราะว่าที่ผมได้ออฟเฟอร์แล้วก็ออปติมัสด้วย ไม่ได้พูดด้วยซ้ำไป ผมชอบก็ดีนะ สปีดนี่ลูกเอาก็ได้ เหมือน มันเขาแบบมีไอ้ข่าวลือว่ามันจะมีอัปเดตใหม่ด้วยไม่รู้อัปเดตอะไรมีรถถังอีกต่างหาก แหม่กำลังลุ้นเลย แต่ไม่รู้ว่าจะอัปเดตตอนไหนเล่นให้ยับเลย ผมก็ควรจะเล่นสองเครื่องแต่ไม่ได้ไม่เป็นไรครับผม ตอนนี้ก็พายิงบอทแล้วกัน พารบกับบอทนะผมไม่ได้รบกับคนนะ คลิปหน้าเจอกัน ตอนนี้คือผมอยู่ที่บ้านนะผม เรียนออนไลน์ก็ไม่เชิงนะ เรียนอะไรก็ไม่เชิงไอ้ Google Classroom นะครับผม เรียนจาก Google Classroom แล้วเขียนใบงาน ในโทรศัพท์เลยอะ สุดยอดจริง เงว โอ้แมงโกก็ไม่ได้เล่นนะผมแต่ โรบอก ครับ สบาย เคย20 นาทีเหมือนครอบครัวเลย ชะลอก่อน ดูครับผม มีเกมนะ เงา เร็วเพื่อน เข้าไป โอเคได้3คิวโอเค270,000เอง ไม่ขี้เหร่นะสำหรับ tier 2อะไม่ขี้เหร่มาก ก็ไม่เลวนะไม่เลวมาก โอเคเราต้องเล็งดีๆ ผมตั้งใจว่าจะเก็บเงินซื้อคุรุมะผม คุรุมะยังดูแบบครบชุดซะมากกว่า ยังดูครบชุดกว่า คุรุมะนี่เหมาะกับการฟาร์มบอทได้อย่างดีเลย เพราะว่ามันมีปืน2กระบอก ปืน2กระบอกก็เป็นเรื่องดีเหมือนกันนะครับผม จะได้ยิงให้แบบ เฮ้ย เดี๋ยว ไปก่อนครับพี่ ผมชอบเรือที่มันเลือดเยอะๆผมชอบอย่างนั้นแหละ ว่าใช้งานง่าย ใช่ไหมมันก็ใช้ง่าย ตอนนี้คือ300,000แล้ว เดี๋ยว ตอร์ปิโดมันไปไม่เป็นเลย ที่ไม่มียิงก็ ไอเครื่องยิงระเบิด มันสามารถยิงตอร์ปิโดได้ครับผมแต่ต้องเล็ง ขอคือให้เล็งดี โอ้นั่นอะไรรัสเซีย ไอ้เป็นเรือของรัสเซียนี่หว่า แหมยิงไม่ได้ ยิงไม่ได้อ่ะโทรศัพท์ผมมันแบบว่า มันแบบมันขัดอะไรไม่รู้อ่ะ แบบนั่นแหละแบบเล่นเฟซเล่นไลน์อ่ะมันดูไม่ขัดมากเลยอ่ะแต่ผมก็ยังแปลกใจอยู่ ซื้อเครื่องนี้มันก็ 2,500 ครับผม ประมาณ 2,500 บาท งบไม่เยอะมากแต่ น่าจะซื้อ เลยอะ Samsung แบบ J7 อะไรเงี้ยหรือว่า J6 อย่างน้อยนะ อย่างน้อยก็พอลื่นอะ นี่มันแรม2บวก32แหมความแรงอาจจะดีก็ได้ นี่คือไม่ทำอะไรนะ เล่นอย่างเดียวเลย วันนี้เล่นทั้งวันครับผม แงว ถ้าเบื่อๆก็ดู YouTube ครับผม อ้าวโดนลัด ท่านไหนไม่เล่นเกมผมก็จะดู YouTube แทน มาดิ มาดิพี่ มาดิ มาดิ ยืนแรกอ่ะยืน วัดอ่ะไปทำบุญด้วย คนละวัดนะ ไอ้มากระวังนะ มายืนแรกกันเลย มาดิเดจาวัว แต่ผมเดจาวัวอาการหนึ่งอ่ะ การที่เคยเล่นแล้ว โอ้ เฮ้ย ลืมไปเลยมีเวลาระเบิดเลยล่ะ เรียบร้อยผมที่หนึ่งหรือเปล่า โอ้120,000แหมไม่ขี้เหร่นะสำหรับ ไอ tier 2ครับผม ขอให้แบบมีเลือดเป็นล้านเลยอ่ะ จะได้ยิงให้สะใจไปเลยอ่ะ ยิงแบบยิงขี้แตกอ่ะเอาจริงนะ คลิปนี้ตอนนี้คงจะไม่ได้เล่น2เครื่องนะ เดี๋ยวค่อยเล่นใหม่ก็ได้ คลิปต่อไป นี่ฮะโหเปอร์ผมนี่ ครบมากเลยอ่ะค่อนข้างจะครบเลยอ่ะ ครับผมตั้งใจว่าผมจะซื้อเจ้าคุรุมะผม เนี่ย ลำนี้ดีครับผมแต่ว่าเลือดมันน้อย แล้วอัปเกรดสูงสุดก็คือ 121,000 กว่า เลือดน้อยอยู่ดีนะ ก็มีสูเพียงเท่านี้ครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมเพื่อทำคลิปต่อไปสำหรับผมแล้วผมขอลาก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ